ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม เจ็ดโมงเช้า ทีมจัดงานแต่งงานของซูโซเต้าออกเดินทางตรงเวลาเพื่อไปรับเจ้าสาวที่บ้านพักตระกูลเหอ วันนี้เป็นวันดี มีคู่แต่งงานหลายร้อยคู่ในเมืองจินหลิงจัดงานพร้อมกัน มองดูราวกับมังกรเหล็กตัวยาวที่เคลื่อนผ่านถนนและตรอกซอกซอยของเมืองจินหลิง เมื่อขบวนรถของซูโซเต้ามาถึงนอกประตูบ้านตระกูลเหอตรงเวลาผู้ที่มีอาวุโสน้อยและญาติผู้หญิงของตระกูลเหอยืนต้อนรับตระกูลซูที่นำโดยซูโซเต้าเดินเข้าประตู ซูโซเต้าถือดอกไม้เดินตรงไปที่ห้องจัดงานแต่งงานของเหออิงซิ่ว เนื่องจากทั้งซูโซเต้าและเหออิงซิ่วมีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี ฉากรับเจ้าสาวของพวกเขาจึงไม่มีชีวิตชีวาเท่ากับคนหนุ่มสาวเหล่านั้น ตระกูลเหอไม่ได้กั้นประตูและตระกูลซูก็ไม่ได้โห่ร้องเสียงดัง ทุกคนมองไปยังซูโซเต้าเดินไปหาเหออิงซิ่วทีละก้าวด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขเหออิงซิ่วบนเตียงแต่งงานสวมชุดแต่งงานซิ่วเหอสีแดง แม้ใบหน้าของเธอจะมีร่องรอยของกาลเวลาอยู่บ้างแต่ยังคงมีเสน่ห์ ในทางตรงกันข้าม ซูโซเต้าพบโชคร้ายมากมายในช่วงเวลานี้ ใบหน้าของเขาก็มีริ้วรอยมากขึ้นจากความผันผวนของชีวิต ซูโรลีซึ่งสวมชุดเพื่อนเจ้าสาวเห็นพ่อของเธอถือดอกไม้เดินเข้ามารีบพูดว่า พ่อ ฉันซ่อนรองเท้าแม่ไว้หลังประตู เหออิงซิ่วอดไม่ได้ที่จะกระเซาเธอ โรลีคุณเข้าข้างพ่อของคุณเสียจริง นอกจากไม่กั้นประตูคุณยังช่วยเขาหารองเท้าให้อีก ซูโรลีพูดด้วยรอยยิ้ม แม่ ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะเอารองเท้าไปให้พ่อ เพื่อว่าคุณทั้งสองจะได้กราบไหว้ฟ้าดินโดยเร็ว สำหรับซูโรลี เธอรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยที่พ่อแม่ของเธอจะได้อยู่ด้วยกัน ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ทั้งคู่ประสบกับความยากลำบากมากเกินไป ดังนั้นทั้งหมดที่เธอต้องการคือให้ทั้งสองได้แต่งงานกันโดยเร็วที่สุด ยิ่งเร็วยิ่งดี แน่นอนว่าเหออิงซิ่วรู้ถึงความตั้งใจของลูกสาว อดไม่ได้ที่จะโอบกอดซูโรลีอย่างอ่อนโยน แนบหน้าผากของลูกสาวเข้าหาเธอเบาๆ น้ำตาเอ่อคลอเบ้าตา เธอพยายามฝืนทนไม่ให้มันไหลออกมา ซูโรลีหลับตาลงเล็กน้อย แต่รู้สึกว่าเบ้าตาของเธอร้อนมาก รับรู้ความรักของแม่ด้วยหัวใจ เธอสงบนิ่งอยู่ในท่านั้นแม้คนทั้งสองจะไม่พูดอะไรต่อกัน แต่ความรักอันลึกซึ้งระหว่างแม่และลูกสาวทำให้แม้แต่คนนอกยังรู้สึกสะเทือนใจเมื่อได้เห็น เมื่อเห็นฉากนี้ ซูโซเต้าก็เต็มไปด้วยอารมณ์คล้อยตามเช่นกัน ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าการแต่งงานกับผู้หญิงที่รักเขาเป็นอย่างไร นี่ไม่เหมือนกับตู้ไห่ชิงอดีตภรรยาที่ไม่ได้รักเขาเลย และในใจของเขาในตอนนี้ยังมีความรักต่อเหออิงซิ่วด้วย ในเวลานี้เองที่เขาตั้งตารอชีวิตหลังแต่งงานมากขึ้น เขาเพียงต้องการใช้ชีวิตธรรมดากับภรรยาใหม่ของเขา เงินและสถานะไม่สำคัญอีกต่อไป ความคิดที่ลึกซึ้งนี้ทำให้ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความอิ่มเอิบโดยไม่รู้ตัว เต็มไปด้วยท่าทางแห่งความสุข สูจือเฟยที่อยู่ด้านข้างก็สะเทือนใจเช่นกัน แม้เขาจะรู้ว่าเหออิงซิ่งเข้ามาแทรกแซงการแต่งงานของพ่อแม่ของเขา แต่เขาก็รู้ด้วยว่าการแต่งงานของพ่อแม่ของเขานั้นไม่ราบรื่นนัก มันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับพวกเขาที่จะอยู่ร่วมกัน ต่างคนต่างอยู่ถือเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกัน นับเป็นผลดีที่สุด ในช่วงสองวันที่ผ่านมา เขาพักอยู่ในบ้านเก่าที่เย่เฉินอาศัยอยู่กับพ่อแม่เมื่อยังเด็ก การได้เห็นแม่ของเขาดูแลสวนเล็กๆด้วยความพึงพอใจและไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทุกวัน เขาก็ตระหนักได้ว่า ความรักที่มีอยู่ในใจแม่ของเขาที่มีต่อเย่ฉางอิงนั้นทรงพลังเพียงใด มันแข็งแกร่งมาก แม้ว่าเธอจะแค่คอยดูแลสวนเล็กๆในบ้านที่เย่ฉางอิงเคยอาศัยอยู่ เธอก็ยังรู้สึกพึงพอใจและมีความสุขอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน บทที่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ และวันนี้เขาได้เห็นท่าทางมีความสุขที่หาได้ยากของพ่ออีกครั้งด้วยตาตนเอง ทำให้เขาได้รับรู้ความจริงบางอย่าง บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนสมบูรณ์อาจไม่ใช่ความสมบูรณ์ที่แท้จริง การทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่อาจให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกขอบคุณเย่เฉิน หากไม่มีเย่เฉิน ด้วยสถานะของพ่อเขา การจะหย่าขาดจากแม่คงเป็นไปไม่ได้ด้วยนิสัยของพ่อคงจะไม่มีวันปล่อยเธอไป หากไม่มีเย่เฉิน พ่อแม่ยังคงติดอยู่ในชีวิตแต่งงานที่ไร้ความสุข เกรงว่าพวกเขาจะไม่มีวันหลุดพ้นจากการแต่งงานนี้ไปตลอดชีวิต เมื่อเห็นพ่อยังคงยืนงุนงงอยู่ที่นั่น สูจือเฟยหันกลับมาและพบรองเท้าสีแดงจากด้านหลังประตู หยิบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวังและส่งให้พ่อของเขาเงียบๆ สูโสเต้าผงะไปครู่หนึ่งเมื่อเขาเห็นรองเท้าสีแดงเขาก็กลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าคนที่ส่งรองเท้าให้คือซูจือเฟยลูกชายของเขา ความรู้สึกในใจของเขาก็ท่วมท้น น้ำตาก็ไหลออกมาในทันที ซูจือเฟยไม่คิดว่าพ่อของเขาจะร้องไห้ จึงรีบเข้าไปกอดพ่อ งอขาเล็กน้อยและใช้ไหล่ของเขาช่วยซับน้ำตา ซูโสเต้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าลูกชายจะเอาใจใส่เขาขนาดนี้ และเมื่อคิดว่าซูจืออยู่ยังคงรออยู่ที่โรงแรมเพื่อรอร่วมงานแต่งงานของเขา ในขณะนี้เขารู้สึกว่าถึงแม้ต้องตายก็พอใจแล้ว ในวินาทีนี้เองที่เขาตระหนักว่าเขามีชีวิตอยู่ถึงห้าสิบปี และวันนี้เขาค่อยเข้าใจอย่างแท้จริง ไม่มีอะไรเทียบได้กับความสุขและความสามัคคีของครอบครัว แม้ว่าเขาและตู้ไห่ชิงอาจไม่ได้ติดต่อกันอีกในอนาคตแต่เขาได้รับความรักที่แท้จริงและการสนับสนุนจากลูกทั้งสาม สิ่งเหล่านี้เพียงพอสำหรับเขาแล้ว ซูจือเฟยตบหลังพ่อเบาๆ ซูโสเต้าควบคุมน้ำตา เมื่อเงยหน้าขึ้นอีกครั้งเห็นลูกชายชี้ไปที่ดอกไม้ในมือ เขากลับมารู้สึกตัวรีบคุกเข่าข้างหนึ่ง ชูดอกไม้ต่อหน้าเหออิงซิ่วด้วยมือทั้งสองข้าง พูดเสียงดัง ที่รัก แต่งงานกับฉันนะ เมื่อถึงตอนนี้ ทั้งคนตระกูลซูและตระกูลเหอรู้สึกซาบซึ้งใจมาก พวกเขาทั้งหมดส่งเสียงดัง ตะโกนให้รับการขอแต่งงานของเขา เหออิงซิ่วกลั้นน้ำตาไม่ไหว เธอพยักหน้าด้วยรอยยิ้มในขณะที่น้ำตาไหลรินออกมา ตอบเสียงดังว่า ได้ จากนั้นเธอก็เอื้อมมือไปหยิบช่อดอกไม้ แม้นี้จะเป็นเพียงพิธีการ แต่ซูโสเต้าก็ยังยิ้มอย่างมีความสุข ซูโรลีที่อยู่ข้างๆเตือนอย่างรวดเร็ว พ่อ รีบใส่รองเท้าให้แม่ ยังต้องไปยกน้ำชาให้ตาอีก ซูโสเต้าพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ยกผ้าห่มสีแดงขึ้นและวางรองเท้าสีแดงไว้ที่เท้าของเหออิงซิ่ว มีเสียงเชียร์ตลอดเวลา ลูกหลานรุ่นเยาว์ของตระกูลเหอถึงกับหยิบพลุดอกไม้ไฟที่ถืออยู่ในมือออกมายิงทีละลูก ทันใดนั้น สามีภรรยาก็มาถึงห้องนั่งเล่นของวิลล่า ผู้เฒ่าเหอนั่งอยู่บนโซฟารอลูกเขยคนใหม่มายกน้ำชาและเปลี่ยนคำเรียกหา วันนี้เป็นวันแต่งงานของลูกสาว ผู้เฒ่าเหอมีความสุขเป็นพิเศษ ก่อนที่ภรรยาจะจากไป สิ่งที่เธอเป็นห่วงมากที่สุดคือเหออิงซิ่วที่เสียแขนไป เธอรู้สึกว่าลูกสาวของเธอพิการและให้กำเนิดลูกสาวนอกสมรส ในอนาคตคงยากที่จะหาผู้ชายที่ยอมรับเธอได้ แม้ว่าจะมีผู้ชายสักคนที่ยอมรับเธอได้ แต่ก็อาจจะยากที่จะยอมรับซูโรลี ก่อนที่เธอจะจากไป เธอบอกชายชราว่า ถ้าต่อไปอิงซิ่วมีโอกาสได้แต่งงาน และชายคนนั้นปฏิบัติต่อโรลีไม่ดี ให้ตระกูลเหอพาโรลีกลับมา แต่อย่าปล่อยให้อิงซิ่วหย่าร้าง เพราะไม่ใช่ง่ายเลยที่จะหาผู้ชายที่ยอมแต่งงานกับเธอ แต่เธอจะจินตนาการได้อย่างไรว่า ลูกสาวของเธอยังคงได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในวันนี้ เธอได้แขนที่เสียไปนานกว่า ยี่สิบ ปีกลับคืนมา พร้อมกับชายที่เธอรักมา สามสิบ ปี ซูโรลีไม่จำเป็นต้องอยู่กับชายแปลกหน้าในฐานะพ่อเลี้ยง เพราะในที่สุดพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของเธอได้อยู่ด้วยกัน เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ ชายชราผู้ซึ่งแต่เดิมร่าเริงก็รู้สึกเศร้าใจขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อผู้คนรายล้อมซูโซเต้าและเหออิงซิ่วคู่รักที่มีอายุมากกว่าครึ่งศตวรรษออกมาจากห้องแต่งงานเพื่อจะยกน้ำชาให้ชายชรา ทันใดนั้น พวกเขาก็พบว่าชายชราที่นั่งอยู่บนโซฟาคนเดียวกำลังร้องไห้เหมือนเด็ก